อย่าลืม ดูแลเอาใจใส่รถ กันบ้างนะครับ รถที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวันนั้น มันย่อมสึกหรอ เนื่องจากการใช้งานและความร้อน เครื่อง มันทำงานโดยด้วยน้ำมันนะครับ มันทำงานด้วยกลไกชิ้นเล็กชิ้นน้อยต่างๆ ย่อมมีน้ำมันเข้ามาหล่อลื่น ถ้าเพื่อนๆละเลย ไม่เติมน้ำมันเครื่องผลเสียหายจะเกิดขึ้น อย่าละเลยนะครับ ขอแนะนำปั๊มที่หน้าวัดสุทัศน์ ให้การบริการที่ดีและ มี สินค้าที่ยอดเยี่ยมให้เราได้ใช้บริการ เพราะฉะนั้น ใครแวะผ่านมาทางนี้ใช้บริการได้นะครับ เอาตัวกึ่งสังเคราะห์
Three, two, one.
พนักงานที่หน้าวัดสุทัศน์ ทำงานให้บริการได้ดีมากเลยนะครับ เพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาที่นี่มาให้บริการที่นี่ครับก็บริการได้ ซื่อสัตย์เที่ยงตรง